สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับต่อที่ช่องกระต่ออีสมีช่องนี้กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมา unboxing แล้วก็รีวิวนะคะ เพราะว่าต่อได้กล่องเจ้าตัวนี้มานะคะ จากแบรนด์ของ SCLUXE นะคะเนาะก็ต้องขอบคุณแบรนด์ SCLUXE ในที่นี้ นี่เป็นกล่องแบบนี้นะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันว่าข้างในจะเป็นอะไรนะคะ เขาก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะของ SCLUXE ตัวนี้นะคะก็คือ SCLUXE That Girl Mascara เขาบอกว่าเป็น Mascara ที่ช่วยในเรื่องของขนตายาวงอนเด้ง เรียงเส้นสวยกันน้ำไม่ไหลเยิ้มระหว่างวัน หัวแปรงซิลิโคนเล็กๆเข้ากับรูปตาของสาวเอเชียนะคะชื่อ อ๋อ นี่ตัวแท่งเขาก็จะเป็นแบบ อย่างนี้นะคะ มีความแวววาวสวยงามนะคะ ตัวนี้ก็จะเขียนไปเลยว่า That Girl Mascara หัวแปรงเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเป็นพุ่ม แต่ว่าเรียวเล็กสวยงาม เดี๋ยวเรามาเริ่มทากันนะคะ แค่ค่ะเรามาดูขนตาของต่อกันก่อนนะคะ ต่อเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีขนตาอยู่ประมาณนึงอยู่แล้วนะคะ ถ้า ปัดขึ้นไปอ่ะมันก็คือจะมีความงอนอยู่นะคะ แต่ว่าของต่อเนี่ยเป็นขนตาที่ไม่ค่อยที่จะงอนแล้วก็อยู่ทนนะคะเนาะค่อนข้างที่จะตกลงง่ายมากๆเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดัดขนตากันข้างหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ อันนี้นะคะเห็นปะพอดัดขึ้นมาแล้วเนี่ยต่อก็จะมี เห็นได้ชัดเลยว่ามีขนตาเด้งงอนขึ้นมา ชอบในเนื้อของ Mascara นะ คือแบบ first impression เลยนะ ตัว Mascara เนี่ยติดออกมากับเนื้อแปรงเนี่ยกำลังดี ไม่จับตัวกันเป็นก้อน คือแบบไม่ต้องใช้ทักษะใดๆในการปัดก็ได้นะคะ ปัดไป มันก็คือเด้งขึ้นมาเลยอะ โอเคค่ะ นี่นะคะคือฝั่งที่ปัดแล้วกับยังไม่ได้ปัด คือต้องบอกเลยนะคะว่าขนตาเนี่ย ตัวเนื้อของ Mascara เนี่ยช่วยเพิ่มความยาวแล้วก็ความหนาของขนตาได้ดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของความยาวเนี่ยคือเพิ่มได้ดีดีมากๆนะคะ ต้องบอกเลยว่า happy มากๆในเรื่องของความยาวของขนตานะคะ ส่วนในเรื่องของความหนาเนี่ยต่อว่ามันเป็นความหนาที่มีความเป็นธรรมชาติเนาะแต่ว่าเราสามารถที่จะเพิ่มได้ปัดเพิ่ม add on ได้นะคะ โดยที่ต่อไม่ได้รู้สึกว่ามันจะไปเพิ่มความหนัก มันก็ยังเรียงเส้นสวยไม่ได้จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ อันนี้ก็คือปัด2รอบนะคะเนาะออกมาได้ประมาณนี้นะคะเนาะก็เนื้อผลิตภัณฑ์ค่อนข้างที่จะโอเคเลย ไม่มีความรู้สึกว่ามันจะหนักขนตานะคะ แล้วก็ปัดค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะ happy มากนะคะดู เดี๋ยวเราปัดอีกข้างหนึ่งนะคะ ดัดขนตาก่อนนะคะ อันนี้ต่อใช้เป็นที่ดัดขนตาของ Gino McCree นะคะเนาะตัวนี้ต่อใช้มานานมากแล้ว แล้วก็ happy มากๆนะคะ ชอบในความแบบตัวเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยมันไม่เหนียวไม่หนืดเลยอะเนื้อผลิตภัณฑ์ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอมากนะ ตัวขนตาที่ปัดแล้วทั้งสองข้าง ตาดูหวานดูฉ่ำขึ้น แล้วก็มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นติดขนตาปลอมในเวอร์ชั่นแบบขนตาปลอมที่มันมีความเป็นธรรมชาติอะคือยาวขนาดนั้น ยาวขึ้นได้จริงๆเลยนะคะ ตรงนี้คือถือว่าค่อนข้างที่จะ happy มากๆเลยนะ ดูสิปะตาดูมีความโดดเด่นขึ้นมาเลยอะต่อชอบที่เนื้อผลิตภัณฑ์ที่มันออกมากับตัวแปรงเนี่ย มันไม่จับตัวกันเป็นก้อนแบบเหนียวเหนียวหนึบนะ พอมันไม่จับตัวกันเป็นก้อนพอเราปัดไปใช่ปะมันก็มีเนื้อผลิตภัณฑ์ออกมาในขณะที่พอดีไม่มาเป็นก้อนอะถึงขนาดเป็นการใช้ครั้งแรกนะ แล้วตัวหัวแปรงของเขาตรงเนี้ยมันโอเคมากๆเลยนะ เพราะว่าต่อมีความรู้สึกว่ามันยาวใช่ไหมตรงขนตรงเนี้ย พอมันยาวแล้วมันปัดซอกซอนเข้าไปได้ตัวชั้นข้างในอะตัวด้านในข้างในเหมือนเป็นหวีไปในตัวด้วย มันก็เลยทำให้เรียงเส้นออกมาสวยนะคะ นี่เห็นไหมเลิศชอบมากๆต่อเป็นคนไม่ชอบแบบติดขนตาอะไรมากอยู่แล้วนะ ต่อเป็นคนชอบปัดขนตาอยู่แล้ว เพราะว่ารู้ว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างมีขนตา แต่ว่าก็คืออยากจะปัด คือไม่ต้องมาคอยเช็ค recheck ว่าเฮ้ยขนตาหลุดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเน้นที่จะปัด Mascara เป็นหลักอยู่แล้วนะคะ น้อยมากที่จะติดขนตา จะติดเวลาแบบว่าออกงานไปงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยจะแบบนั้นมากกว่านะคะ แต่ว่าชีวิตประจำวันเนี่ยคือแทบจะไม่ติดขนตาเลยนะคะ ก็ปัดอันนี้คือโอเคมากเลยนะ ให้ลุคที่ธรรมชาติสวย แล้วก็ได้ขนตาที่งอนยาวสวยงาม ตามคำเคลมจริงๆอะ ต้องบอกเลยนะคะว่าในส่วนของ Mascara เนี่ยค่อนข้างที่จะประทับใจนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครกำลังมองหา Mascara ตัวใหม่ๆ ก็ตัวนี้ต่อว่าแทบเท่าตัวแบรนด์ได้เลยนะคะ เป็น Mascara ที่ต่อรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ ในเรื่องของประสิทธิภาพ แล้วก็ความยาวความหนาเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะคะ อย่างที่เห็นกันไปนะคะเนาะก็ประสิทธิภาพในเรื่องของความยาวความหนาเห็นกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพในเรื่องของการกันน้ำตามที่เขาเคลมกันนะคะ ว่าเขาเคลมมาว่ามันกันน้ำได้เนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าแบบจอจีเนาะเนี่ย นี่ เขาเขียนไว้ตรงนี้นะคะว่ากันน้ำนะจ๊ะ โอเคมา เก็บผมเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาแบบใกล้ๆดีกว่าเนาะจะได้เห็นกันชัดๆนะคะ ซูมแป๊บ อันนี้คือน้ำหยดลงเฉยๆประหนึ่งว่าฝนตกนะคะ ก็ สมมติว่าขยี้ตาหน่อย ไม่ไหลนะจ๊ะ ไม่ไหล ไม่ย้อย ไม่มีอะไรหลุดออกมานะคะ ไม่ไหล ไม่ย้อย ไม่มีอะไรหลุดออกมา ไม่แพนด้า ไม่ใดๆ อ่ะ อีกข้างหนึ่ง อ่ะฮะ ไม่ไหลไม่ย้อยจริงๆนะคะ นี่ต้องบอกเลยว่า แฮปปี้มาก นี่ เป็นไง ไม่ไหลไม่ย้อยนะคะ ไม่หลุดไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น ยังอยู่ดีนะคะ ก็ถือว่า นี่นะ คือประสิทธิภาพในเรื่องของการกันน้ำอย่างแรก แล้วถ้าเราขยี้ตาล่ะ เผื่อไปขยี้เนี่ย อ่ะ ก็ ไม่หลุด ไม่ไหล ไม่ย้อย นะคะ ปกติมากนะคะ ขนตาคือยังแฮปปี้ดีอยู่ Mascara เนี่ยคือแบบกันน้ำได้ดีมากๆเลยเนาะ โอ้ตรงนี้คือแบบดีแฮปปี้นะคะ นะ ก็ประมาณนี้ อยากจะให้ดูในส่วนของการเปียกนะคะ เปียกลงมาถึงนี่แล้วค่ะ เปียกลงมาถึงข้างล่างเลยนะคะ นี่เสื้อฉันเปียกไปแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการกันน้ำนะคะ คือได้เลยไม่ คือตัวนี้สามารถที่จะใช้ในเรื่องของจะหน้าฝนหน้าอะไรก็คือสามารถใช้ได้ตลอดนะคะ ไม่มีการไหลย้อยแน่นอนนะคะ ตรงนี้ก็อยากจะให้เพื่อนแบบลองดูนะคะ ตรงนี้ต่อก็รีเช็คให้ดูแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็ประมาณนี้ค่ะ เป็นไงคะพวกเธอก็เห็นประสิทธิภาพทุกอย่างกันไปแล้วนะคะว่า ในเรื่องของความยาวความหนาแล้วก็ประสิทธิภาพในของการกันน้ำเนี่ยเพื่อนๆชอบหรือเปล่านะคะก็มาบอกกันนะคะก็ถ้าเกิดชอบก็ลองไปหาซื้อหาใช้ได้นะคะที่ SCLUXE นะคะเนาะเขาก็มีขายใน Shopee ด้วยนะคะเนาะก็เดี๋ยวต่อจะลงลิงก์ไว้ให้นะคะเนาะแล้วก็ขอบคุณทางแบรนด์ SCLUXE นะคะที่ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มาให้ทดลองแล้วก็ได้ทำเป็นรีวิวนี้ด้วยนะคะก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าช่องของตอนเนี่ยถึงจะมีสปอนเซอร์นะคะแต่ว่าจะไม่ได้อวยสปอนเซอร์นะคะ test ก็คือ test เนาะเขาส่งมาให้ test ก็คือ test ให้เพื่อนๆดูกันนะก็นะอยากให้เพื่อนๆเชื่อใน รีวิวที่จะออกมาจากช่องนี้นะคะเนาะก็เห็นกันไปแล้วนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะชอบไม่ชอบประสิทธิภาพของ Mascara ตัวนี้หลังจากที่ไปซื้อมาใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างหรือว่าเห็นแล้วมันดีเนาะมันแบบงอนสวยเงี้ยก็ลองไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ทางแบรนด์เพจของแบรนด์ที่ต่อลงไว้ด้านล่างนี้นะคะก็วิดีโอนี้นะคะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าถ้าถูกใจเพื่อนๆนะคะก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ไปเพื่อนๆดูต่อกันด้วยนะคะเนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครมาดูวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกหรือยังไม่ได้ Subscribe นะคะก็ช่วยกัน Subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะวันนี้นะคะต่อขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย